โธมัส ปาร์เตย์เตรียมอำลาอาร์เซนอลหลังสิ้นสุดสัญญาในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ครับ โอ้โห โคตรน่าเสียดาย และผมเองก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลส่วนใหญ่นะครับผมน่าจะเสียดายโธมัส ปาร์เตย์เป็นอย่างมากเลยครับ โธมัส ปาร์เตย์ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาอาร์เซนอลนะครับผมในตำแหน่งกองกลาง ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บครับผม แต่เมื่อไหร่ที่โธมัส ปาร์เตย์ลงเล่นครับผมแดนกลางของอาร์เซนอลเนี่ยก็สบายใจได้ครับผมโดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมานะครับปาเตเนี่ยถือเป็นเดอะแบกแห่งกลางรับอาร์เซนอลเลยนะครับผมเล่นกลางก็ได้แถมมาเล่นแบ็คขวาก็ได้อีกนะครับผมในบางจังหวะที่อาร์เตต้าต้องการ และในสิ้นเดือนนี้ปาเตในวัย 32 ปีก็กำลังจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลครับสำหรับผมมองว่าโธมัส ปาเตเนี่ยยังเป็นตัวสำคัญและสามารถลงเล่นให้อาร์เซนอลได้อีกนะครับผมอีกสัก 1-2 ฤดูกาลก็ยังดีครับแต่ไม่รู้อาจจะด้วยปัจจัยค่าเหนื่อยหรือปัจจัยอื่นๆครับทำให้สโมสรและโธมัส ปาเตเนี่ยตกลงสัญญากันไม่ได้ครับผมแฟนอาร์เซนอลคิดเห็นยังไงครับผมรู้สึกเสียดายพี่หมึกคนนี้เหมือนกันกับผมหรือเปล่าครับ